ขณะที่ต่างจังหวัดก็ดำเนินการจัดระเบียบรถตู้และรถจักรยานยนต์รับจ้างพร้อมกับกรุงเทพมหานครเช่นกัน โดยประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยเพราะทำให้มั่นใจในความปลอดภัย ที่จังหวัดอุทัยธานี พันเอกพิเศษพิสารนาคผจญผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด พื้นที่จังหวัดอุทัยธานี และนายเอกบดินทร์จำเนียนการขนส่งจังหวัดอุทัยธานี ออกตรวจความเรียบร้อยที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุทัยธานี ในการจัดระเบียบรถตู้โดยสาร ซึ่งขนส่งจังหวัดได้สั่งหยุดเดินรถตู้เถื่อน และจัดรถให้บริการประชาชนอย่างเพียงพอพร้อมคุมเข้มความปลอดภัย ตรวจความพร้อมของรถ และตรวจวัดแอลกอฮอล์ของพนักงานขับรถทุกคน ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ พันเอกจุมพล จุมพลภักดี ในฐานะรองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและขนส่งจังหวัด ตรวจสอบภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาฬสินธุ์ กำชับให้ผู้ประกอบการรถตู้เก็บค่าโดยสารอย่างเป็นธรรม และติดป้ายแสดงอัตราค่าโดยสารอย่างชัดเจน รวมถึงตรวจสอบว่ามีกลุ่มอิทธิพลเรียกเก็บค่าคุ้มครองหรือไม่ ปรากฏว่าไม่พบปัญหาดังกล่าวด้านจังหวัดฉะเชิงเทราได้เรียกผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรากว่า แปดร้อย คน ประชุมชี้แจงเรื่องการจัดระเบียบ โดยกำหนดให้แต่ละวินติดป้ายกำหนดราคาให้ชัดเจน พร้อมให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแจ้งจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายภายใน สามสิบ วันส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้มีการจัดกิจกรรม Smart Driver และประชุมจัดระเบียบรถสาธารณะ คืนความสุขให้กับประชาชน ที่บริเวณสถานีขนส่งจังหวัดสุพรรณบุรี มีหัวหน้าส่วนราชการขนส่งจังหวัดผู้ประกอบการขนส่งและตัวแทนวินรถตู้รถจักรยานยนต์รับจ้าง เข้าร่วมโดยเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย และการเก็บค่าโดยสารที่เป็นธรรม รวมทั้งลดปัญหากลุ่มผู้มีอิทธิพล